วาจาไม่ได้บอกวาจาอยู่ที่นี่ไหมครับ
เฮ้ย มาได้เปล่า
อย่าดอนละ
สวัสดีครับ พี่บ่าวชื่ออะไรไม่ทราบครับ
มึงเด็กไหนเปล่า เด็กไหน กูถามว่ามึงเด็กไหน
ผมเด็กใต้ครับ อยู่คอนครับ พี่บ่าวชื่ออะไรครับ
เย็ดแม่ อยู่คอนไม่รู้จักกูเป็นไปได้อะ เด็กใต้ไหนไหมอะ รู้ไหมใครคุมซอย 53 อะ
ดอนเหงื่อเอ็ดนะ
ไม่เกี่ยวนะ รู้แต่กันว่ากูใครอะ คนใต้เราไม่ยอมแพ้ใครนะ รู้แต่กันไปอยู่ไหนดอนแพ้อะ
คนใต้
เออ มึงเห็นไหมแต่ห้วยขวางวันก่อนที่ว่า 1 ต่อ 12 คนใต้ไม่วิ่งเลยอะ
คนใต้หนึ่ง
คนใต้ 12 อะ
อ๋อ
ไอ้บ่าวนู้นเด็กเหนือหนึ่งกว่าป้ามันซอยเนียนเลย พอวันหลังไปเดินในหลาดกว่าป้าโบเหนือมาแก่รอยกว่าป้าคนใต้แล่นลงทางในคลอง <laughs> ลองไปออกแม่น้ำตาพีบ้านเรา
อ๋อ กลั้นนะ
และพี่บ่าวชื่ออะไรไม่ทราบครับ เราคนใต้พูดกันดีๆ ครับ
เย็ดแม่โยบหรือไม่รู้จักกูอะ กว่าป้า เด็กใต้มันต้องรู้ด้วยว่ากูมันใครอะ ใช่ไหมอะ แม่
ไอ้ของเพื่อนที่ชอบมันจอย
ไม่ชอบอะ
แต่เราไม่รู้นี่ ทำพรือมาเลยญาติ
มึงชื่ออะไรเปล่า
ผมชื่อขวัญเมืองครับ
ขวัญเมือง
ครับ เติ้นชื่อพรือ
มึงไปถามแม่มึงเลย หลบไปก่อน ถามแลว่าคนที่มาตรฐานที่สุดในภาคใต้ใคร ที่รองจากเอกชัยใคร ถามแล มึงรู้ไหมว่ากูใครอะ ไปแลในหลาดนะ คนเห็นกูกว่าป้าต้องเดินก้มนะ
ใหญ่จังนะ คนเห็นแกในหลาดต้องก้ม
ไม่ก้มพรือ มันนั่งถือขันอยู่ ก้มหยอดเหรียญแหละ อย่าแหลงเปรตๆ นะ กูเลิกแล้วเลยแกแม่ กูหยุดแล้ว ไม่ทำแล้ววันชีวัน แหม ตั้งวันวันนั้นได้ 2 บาท แหม
ครับ
มาหน้ามา
มาน้ำหลวง
ทำไร
ผมเปิดร้านคาราโอเกะปราณไหม
คนใต้อะนี่
ครับ
มีหลังคาเปล่ากันแล้ว คนใต้กว่าป้าหรอยขึ้น หลบบ้านมาไหมน้อง
ไม่ได้กลับเลย ยุ่งเต็มที่เลย เดือน 10 ไม่ สงกรานต์ไม่ได้กลับเลย ผมละมา
แต่ไม่ชิงเปรตเด้อ
ไม่ครับ ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาชิงเปรต
ไม่ครับ ไม่ได้ชิงเปรต ไม่เตะชิงออกไปไหนแล้ว เปรตกลักๆ แล้วผมวันนี้ แล้วมาอะไรอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้ มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับ โปรข้าวนั่งมา ผมมาเที่ยววันนั้นเนี่ย แต่ว่าเรากันชื่นชอบในวัฒนธรรมใช่ไหมน้อง
เออ ร้อยเลยว่า นี่แหละขึ้นมาไหม
ไปขึ้นฝนตกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านคาราโอเกะ
ครับ พี่เด็กใหม่ๆ พี่รู้วันนี้ไปเลยมั่งนะลอง พี่อามาพี่ไม่ใช่ผมมาย่อ มาแต่ภาคเหนือ ผมได้เด็กใหม่ๆ มาพี่ไม่ใช่มาย่อ อามาพี่เลย เด็กอีสานก็ยังลาว
นี่
ครับ
แก่เลยไหมล่ะ ถ้าแก่กูไม่เอา
แก่พรือมาเด็ก 17 18 17 18 17 18 17 18 17 18
มันหัวแก่ร้อยแล้วเจ้า
เด็กอามาเพ
ครับ
แล้ว ราคาคิดเรื่องของเรา
คิดยังไงกับราคาคือเล่นกันได้ คือต้องมา
ไอ้ไร
ต้องมากลางคืนนี้อร่อยจั่วเกล้านี่ปั่นเจ็ด
ไอ้จอย
คือเด็กไม่เจ็ดมันกินเพิ่ม
โอ้ นี่
ครับ
หากวันนี้มึงเอามาจ้องตั้งเสียไหมหรอ
ตึงเตไม่ต้องว่างเลยหรอกเง
ฮะนึ
ครับ
โอ้เฮา500เอา500เอาไปเลย ไปป้าเด็กมาหนึ่งคน
พี่ล่วงกล่าวป้อมตีนี้นะลูกนะอย่าจ้านะ
โอ้ ก็อย่าจ้า มึงมันอย่าจ้า
เออจ้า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 
ไอ้ร้อย
แฟนดูด
โอ้ ปากเทพไปก่อนแล้ว ทำไมดีที่ข้างเทพจารี นะ
ครับ
แสดงว่าไม่มีปัญหา ไปพาเด็กมาเลย
ครับพี่หลวง
ใช่
คือว่าเด็กกันผมพามาส่งให้ตึงตีเลยก็จะมาลองดังปล็อกเลยแหละ
เด็กนี่
ครับแต่ว่าหลวงกล่าวก่อนลองนะคือว่าปันนี้ต้องลองคือเด็กกันก่อนเอาคือผมมาป้าไม้วันนี้เลยแต่ว่าหลวงก็เอาต่อเช้า
ใช่
คือคืนนี้มันกลึงคืนแล้วมันไม่เต็มคืนมันกลางตุ้นก็จะมาลอง คือว่าคืนนี้ก่อนเอาคือก่อนเอาต่อเช้าคือว่าคืนนี้เรากั้งไอ้ปอกไก่ขี้ก่อนนะคืนเราลองนะ
มันร้อยคมหรือหม้อหนวดก็
นะลอง
เออ
ลองตึงตีนี้เซเว่นอย่างไรลองตีนี้เซเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมไปแหวะไปพ่นรถ
พ่นเลยรถนี้
ครับซื้อมา8,000
วิ่งรถเป็นฟัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย มา